วันนี้จะพาไปรำลึกผลงานภาพยนตร์ของคุณพยุง พยกุลนะครับ ท่านเสียชีวิตเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2566 สร้างหนังและกำกับหนังมาตั้งแต่หนังยุค 16 มม.เลยนะครับ แล้วก็มาถึงยุค 35 มม.เรียกว่าอยู่ในกระแสของคนดูหนังทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังบู๊ หนังตลก หรือว่าหนังที่มีเพลง หนังที่มีนักร้องมาร่วมแสดงนะครับ คุณพยุงนั้นท่านผ่านมาทั้งหมดครับ แต่ว่าแฟนหนังมักจะจำท่านในฐานะที่เป็นผู้ที่นิยมสร้างหนังคิวบู๊ครับ พวกเราจัดงานรำลึกถึงท่านเมื่อวันที่ 16 17 18 สิงหาคม 2567 ที่ผ่านมาครับ ที่พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชา จังหวัดพิษณุโลก ก็จัดรำลึกไปพร้อมๆกับอีก 15 ศิลปินนะครับ ที่เสียชีวิตในเดือนสิงหาคม ความจริงแล้ว 1 ชั่วโมงสำหรับหนังของคุณพยุงนั้นไม่พอครับ ผมก็เลยใช้วิธีตัดต่อนะครับ ตัดต่อง่ายๆนะครับ ฉากพูดนั้นไม่ต้องเยอะนะครับ เรียกว่าพูดน้อย ต่อยให้อร่อย ต่อยให้มากที่สุดนะครับ ก็จะได้ความยาวของหนังหลายๆเรื่องนะครับ หลายๆฉาก ก็พยายามจะคัดเอาภาพที่คิดว่า น่าดูแล้วก็ชัดหน่อยนะครับ เอามาโชว์เพื่อให้เห็นผลงานของคุณพยุง พยกุล แล้วฉากที่เกี่ยวข้องกับการระเบิดนะครับ ต่างๆนะครับ ก็ต้องเอามาให้ดูนะครับ มีฉากตลกๆในหนังผีก็มีนะครับ วัตถุประสงค์นะครับ ก็เพื่อรำลึกถึงผลงานของ ศิลปินดาราที่เสียชีวิตนะครับ นั่งดูไปก็คิดถึงไปนะครับ หนังบางเรื่องนั้นเคยดูจากจอหนังกลางแปลง เคยดูจากหนังโรงนะครับ พอมาเป็นวิดีโอมาเป็นซีดีก็ซื้อมาดูนะครับ ก็ยังคงความรู้สึกนะครับว่า สมัยก่อนนั้นเราดูหนังแบบนี้นะครับ หนังระเบิดภูเขา เผากระท่อมนะครับ หนังคิวบู๊นะครับ ขี่ม้ายิงปืน <laughs> บางคนบอกขี่ปืนยิงม้านะครับ ก็สนุกดีนะครับ กิจกรรมแบบนี้นะครับ พวกเราจัดกันเพียงแค่เดือนละ1ครั้งนะครับ ก็ทำมาทุกเดือนนะครับ เริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะครับ นี่ก็มาถึงเดือนสิงหาคม 2567 แล้วนะครับ ก็ จะเป็นศิลปินดาราที่เสียชีวิตในเดือนสิงหาคมทั้งหมดแล้วครับ นำมาจัดรวมกันพร้อมกันนะครับ มีการทำบุญนะครับ มีการจัดนิทรรศการที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วสำหรับท่านที่มาชมพิพิธภัณฑ์นะครับ ถ้ามีความหลัง ความผูกพันกับหนังมิตรชัยบัญชานะครับ ก็จะมีกิจกรรมพิเศษอีกอย่างหนึ่งให้ท่านทำก็คือ ปิดใบปิดหนังมิตรบนจอหนังประวัติศาสตร์ของพิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาครับ ภาพนี้หลายท่านดูอาจจะคุ้นนะครับสำหรับหนังคิวบูที่ไปถ่ายทำที่จังหวัดสระบุรีนะครับ ที่ผาแห่งนี้นะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างบางตอนสั้นๆนะครับ ของหนังที่ฉายเพื่อรำลึกถึงผลงานภาพยนตร์ของคุณพยุง พยกุลนะครับ ท่านเสียชีวิตวันที่ 2 สิงหาคม 2566 ครับ